วิธีขึ้นตาล อุปกรณ์ก็มีเชือก แล้วก็มีด นี่ เนี่ยมาดูกัน ไปแล้ว โอ้โหมือเปล่าๆเลย โอ้ย ต้นนี้กี่เมตรนะพี่
น่าจะประมาณหกเมตร
โอ้หกเมตรมองอย่างนี้ดูสูงกันนะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มันมีตะปูมีตะปูให้เหยียบ เหยียบไต่ไปเรื่อย สูงเหมือนกันนะ
ทำไมมองไม่ได้
เพราะ
ลืมตาไม่ได้อะ
นี่ขึ้นไปแล้วทุกคน นี่ต้องใช้ความแข็งแรง
ต้องแหวก
อืมแล้วก็ต้องแหวก
ต้องแหวกใบ
ต้นนี้ปีนี้ได้ขึ้นยังครับ
ขึ้นไปสองสามเที่ยวแล้ว
อืม
โอ้ยลืมตาไม่ได้
นี่แหวกใบตาลขึ้นไปแล้ว นี่ทุกคน นี่
แหวกแหวก
แหวกใบตาลขึ้นไปแล้ว อืม นี่มันสูงมากเลยนะทุกคนนะ สูงมากเลย นี่ก็จะมีเชือกนี่โรยลงมา แล้วก็มีคนรอชัก หนึ่งคน นี่ มองตามเชือกขึ้นไป เดี๋ยวไปถามพี่เขาว่า อ่ะเดี๋ยวลองถามพี่เขาดูก่อน และตาลนี่ได้เก็บเก็บกี่เดือนครับเนี่ย
มันก็หลายเดือนอยู่นะ สี่ห้าเดือน
อืม สี่ห้าเดือน อืม มันจะไม่หมดเดือนไหนครับ
ให้อยู่มาเดือนสองเดือนน่าจะหมดแล้ว
อ๋อ
มันเริ่มเบาแล้ว
อืม
แต่ก็เป็นบางต้นบางต้นมันดกมันก็ออกเรื่อย
มันจะออกเรื่อยเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่เขาบอก ถ้าต้นไหนมันดกก็จะออกเรื่อย
แล้วเราดูแก่ดูอ่อนยังไงอะ
มันต้องดูหัวมันหัวมัน
มองไม่ได้
สูงมากเลยนะทุกคน ดูอยู่บนนู้นแล้ว นู้น เราต้องเดินถอยนะ จะได้มองเห็นนะ
ดึง
เอาดึงแล้ว
ส่งเสียงข้างบนส่งเสียง
เอาตัดแล้ว
มันจะเป็นการชักลอก
ชักลงมาแล้ว นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อืมชักลอกลงมา
นี่
ว้าว
นี่ทำกันง่ายๆเลยผูกปุ๊บชักลงมาปั๊บ นี่แล้วก็มีคนชักดึงลงมา
หนึ่งทลาย
ได้แล้วหนึ่งทลาย
อ่าไม่ได้ผูกแค่พันเฉย
อืม แค่พันพันไว้ แล้วก็ชักเชือกขึ้นไปอีก
ถึงจะเมื่อคืนเนี่ย
นู่น
ไปได้กัน
นี่ชักเชือกขึ้นไป เดี๋ยวซูมให้ดูทุกคน นี่ คนอยู่ข้างบนก็ จะเอาเชือกไปมัด กับทลายของ ตาล นี่ ข้างบนกับข้างล่างก็ต้องประสานกัน ตัดแล้วทุกคน ตัดแล้วตัดแล้ว มองเห็นไหมทุกคน เห็นแต่มีด อ๋อตัดโดนตาล ชักลงมาแล้ว ชักลงมาแล้วปั๊บ
เออ
นี่
ทำไมอันนี้ลูกเล็ก
ลงมาอย่างสวยหรู
อันนั้นลูกเล็กอันนี้ลูกใหญ่
ใช่ไหม
ลูกเล็กนี่มันก็แก่แล้วเหรอคะ ลูกเล็กนี่ก็ได้แล้วเหรอ
ได้
อืม
มันจะได้ หัวอ่อนหน่อย
อ่าลูกเล็กมันก็จะอ่อนหน่อย
อ๋อ
ก็ชักขึ้นไป นี่
ฝั่งโน้นมีอันหรือสองอันไม่รู้อ่ะ
นี่ดูข้างบนทุกคนดู เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่โอ้ใช้เชือกของเห็นไหม
พัน
ทำบ่วงปุ๊บ ของปั๊บเลย
แล้วเขาจะลงมาตัดยังไงอะ ฮะ
โอ้อันตรายเหมือนกันนะ
แล้วเขาจะฟั่มลงมาตัดยังไง
นี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ นี่ เพราะว่ามันสุดเอื้อมมือเหมือนกันนะ
อืม
นี่ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
อืม
อ่า ทลายนี้ไม่ใหญ่
ลูกเล็ก
อืม ทลายนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กด้วยทลายเล็กด้วย นี่คนชักก็ชักขึ้นไป ชักเชือกขึ้นไป ต้นนี้มีกี่ทลายพี่
ประมาณห้าเท่าไหร่
สี่ห้าทลาย นี่อยู่ข้างบน
เอาไปเฉาะที่บ้านเหรอคะ
ใช่
มีเชือกของอ่ะ
แต่นี้ก็หน้าตาเขาขึ้นตาค่ายกันนะ
อ๋อ ส่วนมากจะเห็นเฉาะโคนต้นเลย
อ๋อ เดี๋ยวนี้ขดไปบ้านกันแล้ว
มันง่ายกว่าใช่ไหม
ไปรวมรวมเจาะรวมแล้ว เอา
ส่งสัญญาณกันแล้ว ระวังระวัง โอ้นี่มันสุดเอื้อมมันมองไม่เห็นนะฝั่งทางนี้ อืม ลงมาแล้วลงมาแล้ว ว้าว นี่ เหมือนลงลิฟต์กันยังไงไม่รู้นะ นี่ ดู กี่ทลายแล้วทลายที่สี่ โอ้ใช้เวลา
อันนี้มีลูกเล็กด้วย
ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที แป๊บเดียวได้สี่ทลายแล้ว เชือกขึ้นไปแล้ว นี่ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะ อ่า ตรงนี้ถ้าถึงหน้า ตาลก็คนก็จะมาขึ้นตาลกัน อืมเพื่อหารายได้
นี่เขาจะดูหัวตรงนี้
นี่
อ๋อ ว่ามันได้ไม่ได้อย่าง
อ๋อ
ใช่หัวมันจะขาว
เงี้ยเหรอคะ
ดูหัว
อืม
ๆถ้าหัวแก่มันจะมันจะเป็นแบบนี้มันจะมิดแบบแก่ไปแล้ว
หัวขาวๆ
อืม
อ่าในทลายนี้ก็มีแก่
ใช่มันจะแก่ตู้มไง
แก่ตรงตูด
หัวมันได้
อ่า นี่
อ๋อ
เป็นวิธี
ดึง
เอา
ส่งสัญญาณแล้วดึงอืม
ข้างบนส่งซิก
อยู่ฝั่งนู้นละมองไม่เห็นแล้ว เราไปดูกัน
หางว่ะ
มีมามาให้กำลังใจด้วย มาแล้วเอาไวจัง อะไรนี้ไวจัง
อะไร
อ่ะเดี๋ยวพามาดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้
อันเดียวเราเราลงมาเนี่ย
น่าจะหมดแล้วทุกคน มุมนี้มันก็จะมืดๆหน่อย มองไม่ค่อยเห็น
บางลูกมันก็ยังใหญ่ไม่เท่ากันเลยนะ
วันนี้ท้องฟ้า
ใช่
ครึ้มๆดี
ข้าวมันหรอก
บรรยากาศดี
หัวมันจะอ่อน
อ่าน่าจะหมดแล้วแหละ นู่น อยู่ข้างบน
ลูกอ่อนนี่เราเอาไปทำอะไรได้ไหมคะ
นู่นปลายยอดแล้ว
ต้ม
นู่น
หมดแล้ว
หมดแล้ว อ่า นี่ก็หมดแล้ว
ได้ห้าทลาย
แต่กี่ทลาย
ห้า
ห้าทลาย ขึ้นกี่ต้นครับพี่
สี่ห้าต้นแหละแต่จะขึ้นนู่นในดง
ในป่า
อืมขึ้นสี่ห้าต้น นี่ หนึ่ง
ถ้าได้ที่โล่งๆอย่างนี้ก็ดี
สองสามสี่ห้า
ใช่ บางทีไปเจอที่ดงในป่าโอ้โหลำบาก
อืม
อืม กว่าจะเข้าไป
อืม
เออแบกไก่
อ่าดูตรงนี้ นี่ก็จะเป็น ต้นตาลทั้งหมดข้างในนี้ นี่
ต้นนี้มีเจ้าของไหมของใครของมันหรือว่า
เช่าครับ
อ๋อเช่า
ของเรา
คือเช่าไอ้
คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์
พวกส่วนเกษตรอ่ะ
อ่า
อ๋อ คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาขึ้นของเราใช่ไหม
ใช่เช่าต้น
ที่ว่าขึ้นขึ้นกันนี่ก็คือต้นใครต้นมัน ไม่มีสิทธิ์มาขึ้นต้นของกันและกัน
ใช่เช่าเช่าคนละ กี่ต้นก็ว่ากันไป
อ๋อ
อ๋อ
อืมอืม
หนูนึกว่าเหมือนแบบ เอ้ยมาเจอแก่ก็ขึ้นได้เลย
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อ
เขาเช่าไง
เพราะที่นี่เห็นมีหลายเจ้าไงที่ขึ้น
ใช่เยอะ
เต้าเจี้ยวก็มีจ้ะ
ฮะ
ชาวเจียว
อะไร
นี่วิธีการเก็บเชือก
ยังอยู่บนต้นไม้แต่ยังหัวเราะนะ
เออ
พูดแรงไม่ได้
นี่
<laughs> หมดแรง
ลงมาแล้ว
ลงไปพูดแรงไม่ได้พูดหรอทำไม
เอ
<laughs>
อ
นี่ก็จะหมดแรงแล้วค่ะเหมือนสั่นแล้วเพิ่งต้นแรกนะขาสั่นแล้วเหรอ
เออ
โอ้โห สิบกว่าต้นแล้วไง
เหรอ สิบกว่าต้นแล้ว
ครับรวมๆทั้งเดือนเลย
รวมทั้งเดือนอ๋อ
อ๋อ
จะปวดประสาท
มือใหม่มือใหม่
<laughs> วันนี้เพิ่งจะต้นเดียวเอง
นี่
ขาสั่นไปซะแล้ว
เพิ่งจะหายไข้ด้วย
อืม
อืมทีนี้เนี่ยหายดีเลยทีเนี้ย
อืม วันนี้ก็หายเลย
เออ
มันสลับ
อืม
เหนื่อยเหมือนกันนะ
แล้วกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
กินแล้ว
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกอยู่กับลูกพี่ข้าวยาพร้อม
อืม
เออ ถ้าไม่กินก็ขึ้นไม่ไหวอะนะ
ไม่
ไปกินแล้วผมนอนเลยผมไม่เอาเลย โอ้ไม่ไหว
<laughs> กินแล้วนอนเลย
พูดทางเสียงของยาแรงจัด
เออ
อืม
เดี๋ยวแม่งรับการต้นเลยไหม
เออ ใช่
โหแบบนั้นก็ไม่ไหวแล้วนะ
ยาพวกยาแก้ไข้มันในนี่นะ
ครับ
อ่าได้ห้าทลายต้นนี้
มันแรง
ครับครับครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ